สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการทำราวระแนงกันตกที่ระเบียงหน้าบ้านและหน้าห้อง อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็คือเหล็กนะครับ เพราะว่าแบบที่เขากำหนดมาให้ใช้เป็นเหล็ก ความสูงที่กำหนดก็อยู่ที่ประมาณ 90 เซนสำหรับวิธีการทำราวระแนงกันตกนะครับ เราก็จะต้องทำการถ่ายระดับหาระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ 90 เซน หลังจากนั้นก็ทำการติดราวบน 1 ตัว แล้วก็ตามด้วยเสาค้ำหัวท้าย เสาค้ำก็จะใช้ระดับน้ำนะครับ เช็คระดับแนวตั้งนิดหนึ่ง แล้วก็เสาต้นที่ 3 ก็ระหว่างกึ่งกลาง เมื่อติดเสาค้ำเสร็จนะครับ ก็ตามด้วยราวล่างสำหรับเหล็กที่ใช้ทำระแนงกันตกในวันนี้ก็คือเหล็กกล่องไม้ขีด ขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วไม่ว่าจะเป็นเสาค้ำหรือว่าราวบนราวล่างระแนงกันตก ก็จะใช้เหล็กขนาดเดียวกันก็คือขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้ว เมื่อติดราวล่างเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยระแนงความห่างช่องไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 เซน การทำราวระแนงกันตกที่ระเบียงหน้าบ้านหรือว่าหน้าห้อง ก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของอาคารและบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ สามารถที่จะกำหนดขอบเขตพื้นที่ในการใช้งาน เพิ่มความสวยงามให้กับบ้านและอาคารได้เป็นอย่างดี และสามารถที่จะเลือกใช้วัสดุที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้เหล็กอลูมิเนียมสแตนเลสกระจกคอนกรีตนะครับ แต่วันนี้เราก็เลือกใช้เหล็ก เหล็กก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ออกแบบได้หลากหลายสไตล์ ข้อดีเขาก็จะมีความแข็งแรง มีอายุใช้งานได้อย่างยาวนาน ก็จะทำให้พื้นที่โปร่งโล่งสบายตา เมื่อเราทำการติดเหล็กระแนงเสร็จนะครับ เราก็จะทำการเก็บรายละเอียดโดยการเชื่อมปิดทุกแผล เพื่อให้เหล็กราวระแนงเกิดความแข็งแรง หลังจากนั้นเราก็จะทำการเจียเรียบการเจียเรียบตัวนี้ก็จะใช้ลูกหมูขนาด 4 นิ้วพร้อมกับใบเจีย
เราไปดูวิธีการทำระแนงเหล็กราวกันตกที่ระเบียงหน้าบ้าน
เจียพวกรอยเชื่อมที่เป็นตามดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีรองพื้นกันสนิม สีรองพื้นกันสนิมก็จะมีอยู่2สีก็คือสีแดงกับสีเทา แต่วันนี้ก็ใช้สีเทาในการทา เราก็จะทาอยู่ที่ประมาณ 1-2 รอบ แล้วก็จะทิ้งให้สีรองพื้นกันสนิมตัวนี้แห้ง หลังจากนั้นถึงจะทำการทาสีทับหน้านะครับสำหรับทีมงานช่างก็จะเป็นทีมงานของช่างสวัสดิ์ช่างเยียว เมื่อทาสีรองพื้นกันสนิมเสร็จก็จะตามด้วยสีทับหน้า การที่จะเลือกใช้สีทับหน้าหรือว่าสีจริง เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมันเคลือบเงา สีน้ำมันเคลือบด้าน สีน้ำมันเคลือบกึ่งเงา และคุณสมบัติของสีนะครับ ก็จะต้องเหมาะสมกับวัสดุชิ้นงาน เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาสีซีดจาง สีหลุดล่อน เพื่อไม่ให้เหล็กเป็นสนิม การทาสีทับหน้าเราก็จะทาอยู่ที่ประมาณ 2-3 รอบนะครับ